สวัสดีค่ะ ปราณีเพชรบ้านแพงค่ะ ปีนี้สังกัดสาวน้อยเพชรบ้านแพงปีที่ห้าขอกำลังแรงเชียร์แรงใจจากพ่อแม่พี่น้องซอยเชียร์แน่เด้อค่ะ ปีนี้ลำเลือง สารวันไก่ทอง รับบทเป็นแม่ทองมา และบทนิทานกำลังจัน จานพรชัยสารบัน กำลังจันให้มัน เพ่ง และผู้ฟังเอ่ย กำลังเร่งสตาร์ทเครื่อง เดินเรื่องต่อนิทาน อย่าเฝ้ากับเต้าบ้านทานพ่อแม่คอยฟังเอาการแสดงของเฮา ต่างเขาแต่เขา กี่ นิทานดีมีของเขานำเอามา เขียนบทใหม่ และให้ทันใจ ใน ยุคนี้บ่มีลาแม่นอยู่หลัง สาวน้อยเฮาก่อตั้งเป็นแบบอย่างหมอลำเพลิน ใต้ทั้งเดินสลับกัน ได้แต่มัน เอ้ยจน แจ้ง ขอบคุณค่ะ